สารัชเตรียมไปญี่ปุ่น BG ทาบแข้งเทพเวียดนามเสียบแทน จับตาสถานการณ์ของเจ้าตังสารัชอยู่เย็น ห้องเครื่องทีมชาติไทย หนึ่งในนักเตะที่โชว์ฟอร์มเจ๋งสุดใน AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 กระทั่งกองหน้าระดับตำนานทีมชาติไทย อย่างปิยพงษ์ผิวอ่อน ถึงขั้นยกให้เป็นนักเตะผู้ปิดทองหลังพระ มีความสำคัญและทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ต่างจากธีราทร บุญมาทัน พร้อมกับถูกยกให้เป็นนักเตะที่มีฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวามากสุดในทัพช้างศึกตลอดทุกยุคทุกสมัย ซึ่งทางบิ๊กปวิน ภิรมย์ภักดี ประธานสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ด ได้เปิดใจยอมรับยืนยันแล้วว่าได้ยื่นข้อเสนอที่จะคว้าตัวเบอร์ 14 ทีมชาติเวียดนาม มีนามว่าเหงียนฮงดุกเข้าสู่ทีม โดยห้องเครื่องทีมชาติเวียดนามที่ได้รับการยกย่องจากแฟนอาเซียนในการแข่งขัน AFF Cup ครั้งนี้เป็นอย่างมาก ว่าเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม แถมยังเป็นนักเตะเวียดนามที่มีการเล่นขาวสะอาดมากที่สุด ซึ่งเหงียนฮวงดุกมีลักษณะการเล่นที่คล้ายคลึงกับเจ้าตังสารัชอยู่เย็น เป็นกองกลางที่มีการเล่นที่มีวิสัยทัศน์ มีเทคนิคชั้นเชิงดี ดูมีความน่ากลัวในยามที่ครองบอลเล่นอย่างสุขุม มีการเล่นในแบบฉบับมิดฟิลด์ที่เล่นอย่างชาญฉลาด และตอนนี้ทาง BG ได้ยื่นข้อเสนอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งนั่นต้องจับตาอนาคตของเจ้าตังสารัชอยู่เย็น อาจถึงเวลาที่จะต้องออกไปลุยยังต่างแดน เพราะเขาได้รับความสนใจจากทีมจากเจลีกตั้งแต่สมัยที่เล่นให้กับเมืองทอง แถมยังมาทำผลงานเจ๋งใน AFF Cup ที่ผ่านมา ไม่เพียงแค่ควบคุมจังหวะเกม แต่เขากด 2 ประตูสำคัญให้กับทีมชาติไทย ศิวรักษ์รับทั้งตื่นเต้นและเก่ง คัมแบ็กเฝ้าเสาเกมใหญ่ แชมป์ศิวรักษ์เทศสูงเนิน ผู้รักษาประตูปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยอมรับว่าทั้งตื่นเต้นและเกรงที่ได้ลงช่วยทีมทำศึกลีกคัพรอบ 16 ทีมสุดท้าย ที่บุกไปเฉือนชนะเมืองทองยูไนเต็ด 2-1 เมื่อวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมา โดยศิวรักษ์ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมการแข่งขันว่า รู้สึกตื่นเต้นที่ได้กลับมาลงสนามอย่างเป็นทางการอีกครั้ง หลังจากหายจากอาการบาดเจ็บ แต่รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกัน เพราะว่ากลับมาเล่นในเกมใหญ่ที่ 2 ทีมถือว่ามีเลเวลที่สูง และรู้สึกเกร็งเล็กน้อย เนื่องจากเกรงจะโดนยิงประตู แต่ก็ดีใจที่ทีมชนะได้ในเกมนี้ สำหรับศิวรักษ์เทศสูงเนิน มีอาการบาดเจ็บหัวไหล่มาตั้งแต่เกมไทยลีก 1 ต้นซีซั่นที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอเมืองทองยูไนเต็ด 1-1 ในเดือนกันยายนปีที่ผ่านมา และเพิ่งจะหายจนสามารถกลับมาลงสนามได้อย่างเป็นทางการ นัดนี้เป็นเกมแรก คืนเดียว 3 ทีมรวด TFMK รายงาน 3 ทีมญี่ปุ่นยื่นคว้าสุพนัทเหมือนตา จากฟอร์มอันยอดเยี่ยมของสุพนัทเหมือนตา กองหน้าวรรณกิจของเมืองไทยที่โชว์ผลงานอย่างยอดเยี่ยม เหมา 2 พาบุรีรัมย์บุกไปเอาชนะเมืองทอง 2-1 ล่าสุด Transfer Market รายงานเปิดข้อมูลภายในคืนเดียว ระบุว่าวันที่ 25 มกราคม 2566 มี 3 ทีมญี่ปุ่น เตรียมยื่นคว้าสุพนัทเหมือนตา เจ้าหนูวัย 20 ปีทีมชาติไทย โดย 3 ทีมจากญี่ปุ่น ประกอบด้วย อัลเบรักนิกาตา ทีมน้องใหม่ J1 ปีกีแชมป์ J2 ที่เพิ่งจะเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดของญี่ปุ่น ส่วนทีมที่ 2 นาโกย่าแกมปัสเอททีมแข่งลีกสูงสุด J1 ถือเป็นหนึ่งในทีมเจ้าบุญทุ่มของญี่ปุ่น ส่วนทีมสุดท้ายฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโร ทีมที่รู้ศักยภาพของนักเตะไทยเป็นอย่างดี พวกเขาเตรียมแพ็คคู่ 2 พี่น้องแข้งไทย สุพนัทเหมือนตา ผนึกกำลังสุภโชคสารชาติ สำหรับสุพนัทเหมือนตา หลังจากไปทดสอบฝีเท้ากับเลสเตอร์ซิตี้ทีมชั้นนำพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เขาก็ยกระดับของตัวเองขึ้นมาอย่างมาก โดยหลังจากนี้ต้องคอยจับตาดูกันว่า อนาคตกองหน้าไทยของเราจะลุยต่างแดนกับทีมใด